คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cat Fantasy นะครับเราล็อกอินเข้ามาปั๊บเนี่ย เจอรับรางวัล อะไรที่จะเป็นรางวัลรับให้หมดก่อนเลยนะครับ รับไปเลย รางวัลเยอะมากเลยนะ รับเลยครับโดยเฉพาะ ถ้าหาไม่เจอก็ง่ายๆคลิกตรงความคืบหน้านี่นะครับ ความคืบหน้าปั๊บเนี่ย แล้วก็แตะเข้าไปเลย รางวัลจะอยู่ในนี้ เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ มีอีกไหมไม่มี ไม่มีก็ไปดูถอยหลังกลับไปนะครับ ไปดูที่ความคืบหน้า เอาละนี่เลยเราขายอาหารจานหลักได้แล้วนะครับนี่ คาเฟ่เราขายอาหารได้แล้ว เราก็จะปั๊ม นี่ วางขายเลย พยายามพัฒนา อาหารระดับ D มาไปให้เป็น C จาก C ให้เป็น B นะครับ แล้วเพื่อพัฒนาให้เป็น A ให้ได้ นี่นะฮะวางขายเรียบร้อยแล้วมาดูภารกิจนะครับ ภารกิจรายวันเรารับรางวัลเลย นี่ฮะภารกิจรายวันเราก็ไล่ไปตามนี้นะครับเนี่ยไล่ไปตามนี้เลย เนี่ยไล่ไปเลยนะครับ ค่า Active รายวัน150 แต้ม ทำอาหารแบบใดก็ได้10รายการ นี่ฮะถ้าเราไปปั๊บเราจะทำอาหารอะไร10รายการเราก็ทำไปนะครับนี่ฮะ หนึ่งนี่ ทำไปเลย10รายการ1สำเร็จแล้ว1นะครับ2 3 4 5ปั๊บ เป็น6แล้วนะครับ6แล้วนะครับเห็นไหมครับคุณภาพอาหารถูกพัฒนาจากระดับ D เป็นระดับ C แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว6แล้วนะ ระดับ C ระดับ D อันนี้นะครับ5 ครั้ง ปั๊บ ได้ไหมยังไม่พัฒนาเอาแค่นี้น่าจะได้10แล้วนะครับ เรากลับไปดูโอเค เห็นไหมครับ พัฒนารายการอาหาร10ครั้งได้แล้วนะครับ เนี่ย10แล้วนะต่อไปอะไรอีกอ่ะ ค่า Active รายวัน150แต้มเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาไว้เดี๋ยว ไว้ทำหลังใหม่มันก็ได้เนาะ นะฮะทีนี้เราไปดู โซนอื่นๆอีกอะไรที่เป็นเนี่ยนะเนี่ยจุดแดงๆเนี่ยมันต้องมีความหมายอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราลองไล่เข้าไปดูทีละอันนะครับ เรื่องของการเติมเรายังไม่ได้เติมนะ แอดใส่ฟรีนะครับ
調査。
แอดใส่ฟรีนะครับยังไม่ได้เติมเลยอันนี้ไม่มี อันนี้มีรางวัลไหมเอ่ยยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ผ่านไปนะสวัสดิการ ของขวัญจากชิโร่ มีอะไรเอ่ยนี่ อยู่นี่นะครับอยู่นี่ แตะเลย เอาได้มา 5,000 เหรียญนะครับ ลงทุนรายวันนี่แอดลงทุนไปนี่ แอดลงทุนไปนี่ครับ900 แต้มแล้วนะครับ จะลงทุนอีก100เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าแอดมีไอ้เจ้าเพชรฟ้าอยู่เท่าไหร่ ทีนี้ก็ดูเรื่องเสบียงนะครับเสบียงรับตรงนี้ นะฮะเสบียงรับตรงนี้ 1 2หมดแล้ว ตอนนี้เสบียงเราจะสังเกตได้ว่าเสบียงเราจะมีอยู่ 2,001 2,200นะครับ 2,200 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ พอ 2,200 เสร็จแป๊บใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดู มอนล่ะ มอนมีโปรโมชั่นรายวันนะ นี่ครับนี่มีโปรโมชั่นรายวันนี่เห็นไหม เห็นไหมครับฟรีนี่ ฟรีรับเลย นี่เห็นไหมครับ โปรโมชั่นรายวันรับฟรีมีอะไรอีกอะ อันไหนฟรีอีกเนี่ย โปรโมชั่นอีเวนต์ เฮ้ยนี่ อยู่ขวาสุดนะครับไม่เลื่อนมาไม่เห็นนะเนี่ยเห็นไหมอยู่ขวาสุดนี่รับเลย เอ้ยได้อีก100แล้วพาโทสสีส้มนะครับ หมดไหมโอเค ทีนี้เราไปดูกิจกรรมรับสมัครรับสมัครมันจะมีฟรีนะครับอันนี้จะเป็นฟรี ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ฟรีอ่ะ ไม่เคยมีฟรีอยู่หนึ่งอ่ะไปไหนแล้วล่ะ
ようこそ。
เฮ้ยไม่ฟรีแล้วอ่ะ ไม่ฟรีแล้วนะครับอ่ะไม่ฟรีก็ไม่เป็นไร ไม่ฟรีอันนี้แอดมีอยู่ 8,700 พาโทษม่วงนะครับ รอบละพันอ่ะลองสุ่มสักรอบสักครับหนึ่งรอบนะครับ เอาละครับ1,000เอาแล้วครับได้อะไรได้อะไร ปั๊บโอ้ยมีสีม่วงมาอยู่ชิ้นเดียวเอง มี SR มาอยู่ชิ้นเดียวนะครับ
はじめまして、調査官。
ชิ้นเดียวแล้วแอดข้ามแอนิเมชันเลยนะครับ ข้ามแอนิเมชันเลยได้ตัวนี้มาเป็นน่าจะเป็นตัวละครซ้ำนะครับได้คูณ100เนี่ยได้ตัวละครซ้ำ อ่ะอีกรอบซิจุ่มอีก10อ่ะจุ่มอีก10จุ่มเลยจุ่มเฮ้ยอันนี้มันมี SSR มาด้วยแวบๆไม่ใช่นะครับเพราะเอาจริงเอาจังเข้ากลายเป็นสีม่วง SR ธรรมดา2รอบแล้วนะครับ
憎悪と悪意が
ข้ามแอนิเมชันเลย
出発の時間だ。
ปั๊บ เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยก็แอดเอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือแอดไปจัดการหลังไมค์บ้างนะครับ ไปสุ่มหลังไมค์บ้างทีนี้แอดอยากจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนมาดูนี่เลยถ้าเราจะ พัฒนาตัวละครเนี่ย เห็นไหมครับ แอดจะพัฒนาตัวละครระดับ SSR เนี่ยไล่ไปเป็น 35 30 30เนี่ยฮะ30 35 หมดแล้วนะครับ ทีนี้ลองดูว่า ถ้าแอดจะพัฒนาจาก 35 ให้ขึ้นไปอีกล่ะ 35 เนี่ยอัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้น ดูซิว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ไปดูที่อัปเกรดตรงนี้เลย อัปเกรดปั๊บ นี่นะฮะ ตอนนี้มันจะมีอยู่แค่2รายการอ๋อ3รายการนี้มีแค่8ชิ้น นะฮะ35เนี่ยถ้าแอดจะใช้สีม่วง ต้องไปปลด limit ก่อนครับนี่ปลด limit ก่อนโอเคไปปลด limit เลยหุ้ย item ปลด limit ไม่พอเอาแล้ว อันนี้ไปเอาที่ไหนนะครับนี่ครับมันก็จะมีบอกนี่ไป เนี่ยไปหลายที่แล้วเนี่ยไปหาร้านขายของชำก็ได้อะไรก็ได้ ไปอนุภาคจัตุรัสควินก็ได้ ลองไปดูควินดีกว่า นี่ ไปที่เขตควินนะครับไปเลย นี่ไง ต้องเข้าไปลุยที่ด่านอนุภาคครับนี่1 2แอดผ่านไปแล้ว3นี่ยังไม่ได้ลอง ขอลอง3ก็แล้วกันครับเข้าเลยใช้ ถังพลังงาน14นะฮะอาหารแมว14กระป๋องนะครับเข้าไปเลย เอาละครับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยของแอดก็จะเป็นทีม1นะฮะใช่ไหมเอ่ยทีม1นี่เป็นทีมอัตโนมัติ น่าจะเป็นทีม1นะครับนี่ทีม1โอเคทีม1อยู่นะลุยเลย ดูซิว่า จะ ผ่านได้ไหม เดี๋ยวถ้าผ่านได้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้วิธี
怖がらないで。
แบบไม่ต้องเข้าไปลุยแล้ว
私が見守ってあげる。
นะครับ เอาละลองดูนะครับ แอดเปิด auto นะเพื่อ ประหยัดเวลานะครับ ให้ AI เขาจัดการเนี่ยมันจะได้เร็วเร็วหน่อยนี้เราจะไหวไหมเนี่ย ต้องลองดูว่าด่าน3เราจะไหวไหม เอาละครับเหมียวเหมียวลุย เหมียวเหมียวนี่ก็โอ้โหแรงนะครับแรงนะเฮ้ย
一緒に頑張りましょう。
แต่ไม่สามารถเก็บมันได้อะต้องซ้ำอ้าวเก็บได้1แล้วนะครับก็ยังโอ้โหอึดน่าดู3ตัวละครซ้ำยังไม่อยู่เลย เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหจะหมดแล้วจะไปแล้วเราจะไปแล้ว1แล้วครับไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยชิโร่
私の方が
แบทเทิลมารีนไปแล้วนะครับ
だというのか。
เอ้ยไป2แล้วของเขายังไม่ไปเลย เอาไป1แล้วเขาไป1ยังเหลืออีก2แต่เราอะไป2เหลือ2นะฮะ เอาแล้วครับดูท่าจะดันไม่ไหวนะ เอาเรียบร้อยลงไปอีกแล้ว
見届けてあげる。
ไม่ไหวแล้วครับดูสภาพแบบนี้ไม่ไหวแน่อัญญาเอาไม่อยู่หรอก เอาไม่อยู่เอาปล่อยนะครับเอาเราดูที่ว่า จะ ล่วงโดยใครเจ้านี่เอง โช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 โอ้โห อัญญาล่วงเลยงานนี้ เฮ้ย โอ้เกาะแตกไปแล้วโล่แตก อัญญา
これは罰よ。
โอ้สู้จนนาทีสุดท้ายนะครับอัญญาเรา นั่นล่วงอัญญาไปแล้วแต่อันว่าดัน3เราไม่ไหวนะครับเมื่อไม่ไหวเราก็ถอยหลังมาแต่เราจะได้ item ยังไงเราก็ยืดเลื่อนไปแค่ดัน2นะครับ แต่ที่ดัน2แล้วเราก็ กวาดล้างเลยครับกวาดล้างเลยเราจะใช้กี่ชิ้น เรากวาดล้าง5นะครับ5รอบนะครับนี่5รอบเรียบร้อยแล้วเราถอยไปดูซิว่า เลเวลเรา up เลย level up 24แล้วฮะ level 24แล้ว เราถอยไปดูซิว่า
パフェにふわふわした
เราสามารถที่จะปลดล็อกตัวละครได้ไหมปลด limit เนี่ย เอา ใครอะ Battle Marine ก็ได้อะ Battle Marine อัปเกรดปั๊บต้องไปปลด limit ก่อนปลด limit ไม่พออยู่ดีนะครับ อันนี้อีก2รายการนะครับอีก2รายการ ปลด limit ไม่ได้ เอาละครับอีก2รายการจะทำยังไง ก็ไป อันนี้มีอยู่3รายการก็คือผสาน dungeon ชิดสีน้ำเงิน กับแปลงวัตถุดิบไป dungeon สีน้ำเงิน นี่นะครับ dungeon สีน้ำเงินในแอดลุยมาถึงเนี่ย1 2 3เรียบร้อยแล้ว4นี่ยังไม่ผ่านเพื่อไม่ให้เสียเวลาแอดจะเอาแค่ดัน3นะครับแล้วเราก็กวาดล้าง เนี่ยกวาดล้าง1ครั้งใช้การ์ด1ใบนะครับการ์ดแอดจะมีอยู่400กว่าใบ แล้วก็ อาหารแมว14ขวดนะครับ แต่มีอยู่ 2,000 โอเคนะครับแอดจะ5ครั้งนะครับกวาดล้าง5ครั้ง ฟ้าเรียบร้อยสำเร็จแล้วไปดูซิว่า พอไหม
パフェにふわふわした子たちがもっと。
ที่เราจะ ปลดล็อกตัวละครนะครับ Battle Marine เอาละครับอัปเกรดต้องไปปลด limit ก่อนเฮ้ยไม่พอ อ่ะ dungeon สีน้ำเงินมาอีกรอบนึง เอาที่3นี่นะครับกวาดล้าง เอา6เลยเหรอเอาโอเค6ก็6ปั๊บพอไหมอ่ะ เอาละครับเลเวลขึ้นไปเป็น25แล้ว จาก24ไปเป็น25เฮ้ย ไม่พออีกอ่ะ ไม่ได้เหรอ เฮ้ยอันไหนแน่ กวาดล้างอันที่3มันจะต้องใช้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยใช้ตัวนี้ไหมอ่ะหรือพวกนี้เอ่ย เอาละอ่ะไปอีกทีหนึ่งอีก6ปั๊บ รางวัลตายตัว500เหรียญเอาละ อีกทีนึง เอาละครับพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วนะครับเยอะแล้วเรากลับไปดูซิว่า
ストレスをこのまま。
เราจะปลดล็อกได้ไหม เติ้ลมารีนสีน้ำเงิน อัปเกรดปลด limit เฮ้ยทำไมใช้แค่3ชิ้นทำไมไม่พออีกอะเนี่ย ชิปสีน้ำเงินรุ่น3อะ สีน้ำเงินรุ่น3ใช้แค่3แปลงวัตถุดิบเอาไปผสานวัตถุกันแล้วกันไปลองผสานดูสิ ผสานวัตถุดิบได้ไหมเนี่ย ใช้แค่3ชิ้นผสานวัตถุดิบเนี่ยมันมีอยู่22นี่นะฮะใช้อันนี้ชิ้นละครั้งละ5เฮ้ยเดี๋ยวสิ3 4 5เอา5ชิ้นนะครับ ปั๊บ ได้ไหม นี่ได้5ชิ้นแล้วกลับถอยหลังไปดูนะครับ โอเค มาแล้วครับ ได้5รายการไปแล้วงั้นแอดมาเพิ่มนี่ก่อนเลย นี่เลยเฟลิเซียนี่นะครับ30ใช่ไหมครับอัปเกรดเลยให้เป็น31นะฮะ นี่เลยนะครับ ปั๊บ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 35เลยนะครับ35 35นะครับ เรียบร้อย
うん。
นี่
また新しいデザインのインスピレーションが湧いてきたわ。
35 เรียบร้อยไป1แล้วนะครับ ต่อไป ใครเอ่ยใครที่30อีก หยุนซานนะครับหยุนซาน30แอดจะจัดการขึ้นมาให้เป็น31ไอ้35ให้หมดเลย นี่35เอาแล้วครับ35เอาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
提灯がもっと明るくなった。
นี่โอเคเดี๋ยวที่เหลือแอดจะไปทำหลังไมค์นะครับนี่คือวิธีการที่จะมาอัปเกรดแล้วก็ไปค้นหา item นะครับไปค้นหา item ที่เราไม่พอนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือแอดจะไปจัดการหลังไมค์นะครับ
ほっぺにふわふわした子たちがもっといっぱい。
ก็คลิปนี้ก็คงจะมาไกด์กันประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ
あら、
ก็หวังว่าจะสนุกกับ Cat Fantasy นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
いい。私の好みは完全に調査官。